ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NANA Sports อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ ล็อกถล่มพรปวีณ์พ่ายมือ ห้าสิบ โลก ศุภนิดาสิทธิคม ฉลุยรอบสองโคเรียมาสเตอร์ส พรปวีณ์ช่อชูวงศ์ความหวังสูงสุดของไทยประเภทหญิงเดี่ยวพ่ายอาสึกะทากาฮาชิจากญี่ปุ่นแบบพลิกล็อก ตกรอบแรกศึกแบดมินตันรายการโคเรียมาสเตอร์ส สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศเกาหลีใต้ เมื่อวันพุธที่ สิบสาม เมษายน พรปวีณ์มือสิบของโลกและรองแชมป์โคเรียโอเพ่น สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่แล้ว อยู่บนสนามกวางจูยันจูสเตเดียมเมืองกวางจู เพียง สามสิบหก นาทีแพ้ทากาฮาชิมือ ห้าสิบ ของโลก สอง เกมรวด สิบเจ็ดต่อยี่สิบเอ็ด และ หกต่อยี่สิบเอ็ด ผลการแข่งขันประเภทหญิงเดี่ยวอีกหนึ่งคู่ ศุภนิดาเกตทองมือ ยี่สิบเจ็ด ของโลก ชนะคาเทริน่าโทมาโลวาจากสาธารณรัฐเช็ก สองต่อศูนย์ เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบ เข้ารอบสองเจอเทสฮาตาทูซาจากพม่าต่อไป ประเภทชายเดี่ยวสิทธิคมธรรมศิลป์มือหกรายการ ชนะยาลูด้าจากสาธารณรัฐเช็ก สอง เกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด เข้ารอบสองพบอานาวแมเกลจากฝรั่งเศสต่อไป